สวัสดีครับวันนี้พามาดูไร่อีกแล้วนะครับ ฝนตก หลายวัน ติดติดกันเลยครับ น้ำก็ยังไม่แห้งในนาตามในนาเนี่ยตอนนี้ขึ้นโนนมาหน่อยมามาดูไร่น้ำก็ กัดเซาะ ล่องยาว หญ้าลูกพุกำลังแตกยิเลยครับ นี่ครับมัน ฝนปีนี้ดีจริงๆยังสมขับกับอุตุเคยบอกไว้ แต่ก็ <coughs> มันก็ไม่รกนะครับ มันก็มีขึ้นลูกพุขึ้นอยู่ แต่ก็มันก็ยังช่วยคุมได้มั่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาบม่วงแล้วก็มีพวกเครือเถาวัลย์ ในไร่เราก็ไม่ได้จะไม่ไม่ทำอะไรมันแล้วครับปล่อยมันไว้ มีพวกข้างถนนเนี่ยครับ น้ำร้อยน้ำไหล ส่วนแปลงนี้ก็ ก็โอเคครับ ก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันเพราะว่ามันก็เตียนดีอยู่ก็มีหญ้าขึ้นมั่ง ส่วนมันเก่ามีมันค้างปีอยู่หน่อยหนึ่ง คืออีตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณ ไร่หนึ่ง แต่ฝั่งนู้นมีห้าไร่ ฝั่งนู้นรกมาก ตรงนี้ก็ไม่มีแค่สาบม่วงครับเนี่ย ดู หัวโผล่ ฝนชุกดีมาก มันก็หัวโผล่ นะครับมันจะมีรกสาบม่วง ก็ไม่เป็นไร อย่าให้มันรกหญ้าอื่นอย่างอื่นสาบม่วงก็ปล่อยมัน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ขุดแล้วพอปลอดฝนสักเดือนเราก็ขุดแล้ว หัวโผล่ พอดีขันคอไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็นห้วยบงอย่างเดียวนะครับห้วยบงเก้าศูนย์ พอดีผมเอาขยะมาทิ้งก็เลยเลยมาดูทาง น้ำโกกถนนรถก็วิ่งสัญจรไม่ได้ เดี๋ยว นี่ก็โอเคคุมหญ้าได้อยู่ ครับก็เอามา อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ